จับ
เบิ้ง
เออ
วันนี้จะรีวิวคาบูเอ็นโปรครับ เอามีดมามีดมา
ถ่ายเลยบอ
เออ ถ่ายแล้ว เอาไปให้อะไรจะไปกด มาเปิดกล่องกันเลยครับ มันก็จะเป็นของศูนย์ Honda
ถ่ายเลย
อย่างที่เห็นครับ อย่าไปกดมันถ่ายแล้ว
ว้าว
อย่างที่เห็นครับมันจะใส่ถุงมาให้เรา
อาจีเอาเลย
แกะถุงออกมา
อ่า
ก็จะมีสายน้ำมันให้ แล้วก็สายอะไรวะ สายอะไรไม่รู้ อีกอันนึง แล้วก็จะเป็นคาบูเอ็นโปคาบูเอ็นโปแท้ครับตัวนี้ อย่างที่เห็นครับ เปิดดูข้างในกัน โอ้ ก็จะมีสปริงแล้วก็ ใส่กริ้งครับผม เฮ้ยอะไรมันวะ
เอาใส่อันนี้แล้วก็เขาเอาใส่
ใช่ตัวนี้บอก
อืม แล้วก็เอานี่ใส่
แล้วก็จะก็ ผมก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
นมนี่แหละ